สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพามาทำลาบกุ้งตัวใหญ่ๆค่ะทุกคน ขั้นแรกก็ทำการซอยกระเทียม ซอยกระเทียมนะคะ เป็นแว่นๆแค่นี้พอนะคะทุกคน ไม่ต้องซอยแบบใหญ่มากนะคะ เพื่อจะได้รับประทานง่ายนะคะ ขั้นต่อไปก็ทำการซอยต้นหอม ซอยต้นหอมนะคะ ซอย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 นะคะ ซอยเล็กๆ ไม่ต้องซอยใหญ่นะคะทุกคน จะได้กลืนง่ายกินง่ายนะคะ แล้วก็ดูน่ารับประทานด้วยทุกคน ต่อไปก็ซอย อันนี้เป็นผักชีนะคะทุกคน วันนี้นะคะ ของที่ได้มาก็ซื้อหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่สวนเรายังไม่ได้ปลูกนะคะ ต่อไปก็ซอยหอมหัวใหญ่ โอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันเป็นหอมค่ะทุกคน มันเป็นหอม หอมอะไรที่ใหญ่ๆ เขาเรียกว่าหอมอะไรนะคะทุกคน ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ เขาเรียกว่าหอมอะไรนะ เราจำไม่ได้ แล้วก็ซอยแค่นี้นะคะ ไม่ต้องซอยเยอะมากนะคะ ไม่ต้องซอยใหญ่นะคะ แล้วทำการสะดุ้งกุ้งนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องลวกน้องนานนะคะ ให้น้องแค่สุก สุกข้างนอกนิดนึง แค่นี้ก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ แล้วก็ไปน็อกในน้ำเย็นนะคะทุกคน ต่อไปเราก็มาปรุงน้ำยำกันทุกคน ใส่น้ำปลาลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ขั้นต่อไปก็ใส่ปลาร้าค่ะ เพื่อความนัวความแซ่บนะคะ แล้วต่อไปก็ใส่ผงนัวจ้าลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นตามชอบเลยทุกคน ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วก็ใส่มะนาว มะนาวนะคะ บุ๋มใส่ไปลูกหนึ่งเพราะมะนาวหายากมาก แพงมาก ก็เลยใส่แค่นี้พอค่ะ <laughs> ใส่แค่นี้พอเนาะ ใส่เยอะก็หมดอยู่มะนาวอ่ะ คือบ้านบุ๋มไม่ได้ปลูกเลยไง ต่อไปเราก็ใส่กุ้งค่ะ ที่เราเอาไปสะดุ้งไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า กุ้งเสร็จแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมแล้วก็หอมนะคะ แล้วก็กระเทียมลงไปเลยจ้า ว้าว ผักเยอะมากทุกคน น่ารับประทานจริงๆเลย แล้วก็ทำการโคเลโคเลอย่างนี้เลยทุกคน ให้เข้าน้องเข้าเนื้อนะจ๊ะ สีสันน่ารับประทานมากแม่ ขั้นต่อไปเราก็ใส่ข้าวคั่วนะทุกคน ตอนแรกอะบุ๋มลืมนะทุกคนว่าเฮ้ยขาดอะไรเนาะ เทจัดจานเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้มาใส่ข้าวแล้วก็เทออกมาคืนแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป ลืมของแซ่บไปได้ไงเนาะ ถ้าไม่ใส่ข้าวคั่วก็ไม่เป็นลาบเนาะทุกคน <laughs> นี่เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า ว้าวน้ำลายแตกมากแม่ สีสันน่ารับประทานมากเลย เครื่องคือจัดเต็มจุกๆไปเลยจ้า เสิร์ฟคู่กับผักสลัดที่สวนเราเองนะจ๊ะทุกคน น่ารับประทานมากค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรานะคะ บ๊ายบาย